ไปนิดเดียวเอง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ทำอาหารเสร็จแล้วนะคะ ตอนทำ <laughs> เราไม่ได้ถ่ายนะคะ แบบ
ค่ะย่างกับปิ้งค่ะ
ตอนนี้ก็มีดูอาหารนะคะ ทุกคน
โอ้ค่ะ
อย่าเอา อย่าเอา
สุดยอดเลยค่ะ
ดู
ปาร์ตี้ค่ะ
ปาร์ตี้นะคะ ไป
ต้อนรับ
นี่
และที่ขาดไม่ได้ค่ะ
ขาดไม่ได้เลยนะคะเนี่ย
ดูแล้วจะน้ำลายไหลตามนะคะ นี่ โอ้ย งามไหมคะ
งามคือคนทำ
ข้าวเหนียวดำ
เนี่ยคนนึ่งข้าวเหนียวแบบสุดยอด <laughs> นุ่มแล้วก็อร่อย อันนี้ก็คือจะกินกับข้าวเหนียวนะคะอันเนี้ย
อันนี้คือสำหรับค็อกเทลนะคะ ค็อกเทลเรา
ฝรั่งเขากินกับค็อกเทล คนไทยจะกินกับข้าวเหนียวนะจ๊ะ นี่ทางนี้ก็คือ
ปลาแจ่วบองค่ะ
แจ่วบอง
หมูหันนะคะ ขอโทษ
อันนี้หมูหันนะคะ ตัวเนี่ยแบบขาว ขาวจั๊วะ
ขาวจั๊วะ
อันนี้ก็อร่อยมากเลยนะคะ
มันฝรั่ง
มันฝรั่ง
ใส่ชีส
อันนี้ก็คือตำบักแตงเด้อ เป็นไงคะ อร่อยไหมคะเนี่ย อร่อย แซ่บ แจ่วบองแซ่บ
แจ่วคล้ายๆ เอาไปห่อไปอัน
เฮ้ย ไม่เอานี่ อันนี้ก็คือ
ถ้ามันร้อนเธอต้องกระเถิบมาทางนี้
แม่ ไม่เอานี่มา
อะไรคะ
ที่หยิบ โอ้ ส้อมเหรอ
ครับ ลูกชิ้นเลย
นี่นะคะทุกคน
ที่ว่าวางไว้ข้างบนอะ ใครอยากไปหยิบก็หยิบเอา
เป็นเหรอ
มันเต็ม
โอ้ มันยังไม่ไอ้นั่น มันยังไม่ ตอนนี้เราก็ย่างแหนม
ค่ะ
แล้วก็
ไส้กรอก
ไส้กรอก
เดี๋ยวเราก็จะปิ้งข้าวเหนียว
เดี๋ยวเราก็ต่อไปเราก็จะปิ้งข้าวเหนียว ถ้าเรากินไม่หมด
ไข่บ่ ใส่ไข่ด้วยเนาะ
ใส่ไข่ มีเนาะ ไข่
เอาไปเลย เอาไปเลยไป
อ่ะ
กระเถิบมาไหม มันร้อนเธอ
อันนี้นะคะ อาหารเช้า อาหารกลางวัน อาหารเที่ยง
อันนี้ของอันนี้อ่ะ เราก็จะเพราะว่าแดดมันส่องค่ะ
เอาแล้วเธอ เออ เอาเถิบมา เถิบมา หนีแดด
ไม่งั้นก็เหวี่ยงนี่บ่
เออ เหวี่ยงเอียงๆ เลย นี่บ่ มีอะไรขวาง เออ ก็ได้
โอ้ย ไรขวาง มันได้บ่
มันแดดไง
อืม
เออ เราต้องใช้มันเผื่อกันนั่นหน่อย
น่าอร่อยนะคะทุกคน อันนี้อร่อยที่สุดเนี่ย
ปลาร้า
ปลาร้าสับ
เราไปใครเข้าหรอกเห็นพวกเรา
นี่หมูหัน
นางชอบแดดนะคะ
หมูหันเมืองปิน อันนี้ก็คือ
พี่ว่าเอาตัวนี้ไปตั้งตรงนู้น เอาตัวนู้น เออ ไม่ได้หรอก ยาลีมันออก
เออ ยาลีออก
เออ ตั้งเหมือนเดิมนะ เราว่าดี
มันร้อนเธอ มันดี มันร้อน
คนนั้นมันร้อน
เอาอันนี้มาทั้งพี่ อันเนี้ย
เป็นหยัง
อะไร
เนี่ย
มอตรงนี้หมอ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
แล้วเธอจะไปปิ้งไปย่างยังไง เธอจะเบียดเข้าไป บ้านน้อยก็อย่างนี้นะคะ บ้านน้อย
บ้านน้อยหลังนี้สุขีดีจัง
เราจะหาขนมจีนกันนะคะ
เอายังขาดขนมจีน อันนี้ก็คือแหนมนะคะ เนี่ย ห้าอัน 15 ยูไหม
เออ
ตกอันจักบาทแค่
3 5 15
3 บาทวะ 3 เหรียญ โอ้ย แม่นี่มันก็บ่ปาดไส้กรอกเลยเนาะ ไข่นี่ หน้าร้อนก็ปิ้งย่างนะคะทุกคน ที่นี่ คนที่นี่เขาชอบปิ้งย่าง ชอบกันมากๆ จะกินหรือยังคะ จะนั่งแล้วนะคะทุกคน เออ แดดเด้อ ตอนนี้ก็จะไปนั่งรับประทานอาหารแล้วนะ โอ้ย แม่นลมสิพาพัดไป แดดแต่แคท
ฮะ
คือแดดแท้
แดดตัว โอ้ เจ้าบ่แดด ของข่อยแดด
แม่นแท้
อุ่นๆ มาเด้อ
เด้อ กินข้าวนำกันเด้อ ทุกคน ผักเหนียวลงไว้หั่นบ่ได้บ่ เอาอันนี้ออกไหมแคท เอาผักลงไปใส่นะ ของนะ เออ เออ เห็นบ่ กินข้าวด้วยกันนะคะทุกคน ข้าวเช้า ข้าวกลางวัน เอากระติบมา
ซอสมันมีสามอย่างบ่
แม่นบ่ล่ะ
มันมุมนี้ มุมนี้ มุมนี้
เอาสิ มันใส่สาม แม่นมั้ง ใส่สามมุมเลยบ่ เมย์ไปไหน จ้า จะหิ้วข้าวเหนียวไป หิ้วข้าวเหนียวมาจนอันนี้แล้วทุกคน จน โอ๊ย หั่นจนอยากนั่นเนาะ
สั้นสั้นหาเนี่ย
นี่ นี่ กินนำกันเด้อ พี่น้องทั้งหลาย ทั้งหลาย ย่างผักกะหล่ำบ่ ย่าง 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 ปิ้งย่างนะคะทุกคน หน้าร้อนก็มีปิ้งย่าง
เชื่อ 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 กิน กิน กิน
เชื่อ
ไปไหนวะเนี่ย
อะไรอะ
จีนเรา
เธอก็บอกปาดนี่นะ
ปาดของเธอ มีดน้อยก็จะแค่นี้เลย มันน่ะมีดน้อยเธอ เออ เอาส้อมจิ้มฝั่งหนึ่งแล้วก็หั่นเฉลียงเฉลียง
มันมีแค่นี้เถอะ
ฉันสิซิมหมูดำนี่แหละ ฉันน่ะบ่ซิมหยังดอก
ปาดเขาให้มันนั่นนะ
มันแตกว่ะ เธอต้องปิดฝามันลงนะเธอ ปิดฝาเนี่ย
ให้มันอบก่อน
เออ มันจะได้อบ ไม่งั้นมันสิบ่อบ มันสิบ่สุกง่ายเด้ เอาลงปุ๊บนะ แป๊บเดียวมันก็ปุ๊บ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 
แหนไม่ต้องปาด
หมูเนี่ยมันต้องกินกับตำแตงเธอ
เก็บอบไว้ก่อน
มันจืด มันไม่รสชาติ
เดี๋ยวให้ดูอีกที
มา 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 ตัวนี้กำลังจะลงแล้ว
เนี่ย ลงแขก ลงแขก
ลงแล้วค่ะ ลงแล้ว
ลงแขกแล้วนะคะ
เมื่อกี้อยู่
รอไส้กรอก
เมื่อกี้อยู่ในเมือง ตอนนี้มาอยู่ในบ้าน
ตอนอยู่ในเมืองมันไม่มีอันนี้ ไม่มีนี่
ไม่มีอันนี้
มีแต่หมูหัน น่าอร่อยนะทุกคน มาเด้อ มาเด้อ
มานะคะ มาเลย มาเลย ตำแตง
นี่
นัวแซ่บ
ได้เปิ้ลมากี่โมง
แซ่บเวอร์
มีทั้งฝรั่ง มีทั้ง เฮ้ย เธอเขาขยับมานี่อีกที เออ ยกมา เออ
แค่มันก็มาตรงนี้ได้นะ
ไม่ ไม่ ไอ้แคทมันชอบแดด
เนี่ยมันบอก
โอเคนะคะทุกคน เราก็จะกินข้าวแล้วนะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ บาย